นี่หน้าเวทีปฐม คึกคักมากอ่ะด้วยร้านค้า FC แล้วก็ รถครับตอนนี้จอดเต็มหมดแล้วหน้าเมนกลางซึ่งต่างกับเมื่อก่อนอาจจะเป็นเพราะด้วยเรื่องของฝนครับฝนไม่มีคนมาเยอะมาเร็วด้วย ผมจะพาดู หน้าเวทีขายตั๋ววันนี้คนมาเร็วเร็วมากคนมาเยอะเร็วมาก ยังไม่ปล่อยครับ ตั๋ว180 บาทเอง เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศ หน้าเวทีปฐมครับ ยังไม่ขายตั๋วด้วย เริ่มแสดง1 ทุ่ม เลิก6 ทุ่ม เดี๋ยวซื้อครับแป๊บนึง <laughs> อ๋อวันนี้ทีมงานใส่เสื้อแบบ ออกของใครของมัน <laughs> เดี๋ยวจะเดินดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ หมอลำเลิกมันจะเหลือไหมเนี่ย นี่ถ้าผมออกมาทันถ้าเขาเหลือผมจะซื้อหม้อแกงครับวันนี้ ถ้าซื้อไปตอนนี้ขี้เกียจหิ้วอ่ะ <laughs> มีของขายเยอะวันนี้ น่ากินด้วย เนี่ยนะอันนี้ก็น่ากิน หมูสามชั้นน่ะ เป็นสเต็ก ผมไม่รู้ว่าปากมันอยากหรือเปล่าว่าท้องก็เหมือนอิ่มๆผมซื้อปลาเผามา2 ตัวผมซัดคนเดียวหมดเลย <laughs> ดูเนี่ยให้ดูบรรยากาศร้านค้า ก่อนประถมแสดงนะครับ <coughs> บัว เข้ากล้องเลยเสียงไง วันนี้ของขายเยอะกว่าทุกรอบมาที่เคยมาดูแปลกอยู่ อาจจะเป็นเพราะฝนนะครับวันนี้มันปลอดไม่น่าจะมีฝน ให้ดูร้านค้าฮะ เนี่ยของขาย วันนี้มีเยอะกว่าทุกวันแดดเดียว <laughs> มีของขายเยอะ ขนมจีบ เดี๋ยวตอนหมอลำเลิกผมจะออกมาถ้าเขาเหลือนะ นี่แต่ของน่าอร่อยทั้งนั้นเลย เช่นอันนี้ ของขาย ก็เป็นนัดย่อมๆของขายเยอะวันนี้ผมแปลกอยู่ว่าทำไมวันนี้ของขายเยอะ มันไม่ใช่งานแสดงสินค้านะครับ
ปล่อยโดนบ่
นะ
ปล่อยโดน
บ่ได้ปล่อยครับโดนของเวทีเพิ่นครับ
เขาซื้อเป็นของ
ฮะ
ของหมอลำปล่อยเลยของ
ของหมอลำเหรอมั้งครับ มื้อนี้คนคือเข้ามาหลายเรื่องที่จอดรถเต็มเลย ฮะ
มันงานนักศึกษาจัดเหรอวะ
ฮะ
นักศึกษาตัวจัด
เอานักศึกษาจัดบ่โอ้สมพ่อน้องๆมันมาผมเพิ่งรู้จากหน้าด้วยนี่ เออ ถึงว่ามีของขายเยอะกว่าปกติเพราะนักศึกษาจัดไงเขาใส่ชุดฟอร์มกันเนาะฟอร์มทีมอยู่
ของมหาลัยการค้า
บ่ครับ
หอการค้าจัดทำมาแล้วมัน
เอา
แล้วมันขายบัตร180 บาทครับ
ก็ขายถูกอยู่ล่ะ คณะอื่นเพิ่น200เด้
200นะ
คณะอื่น200
มันอยู่ที่ผู้จัดมันบ่เกี่ยวกับหมอลำ
บ่
จัดงานบ่เกี่ยวกับหมอลำ
บ่
หมอลำเขาจ้างมาผู้จัดเขามาขายตัวเองมาเฮ็ดงานดำเนินการ หมอลำเป็นหน้าที่แสดงอย่างเดียว
โปรโมเตอร์จ้างบ่
พวกนี้พวกจัดงานมาจ้างไว้
พวกนักศึกษานี่บ่
ล็อกคิวลงอย่างนั้นแหละ
คือเอาได้บ่
จัดงานมันก็คนพูดกัน
เอาบ่ครับ อ๋อแสดงว่าโดนนี่ของพวกนี้แหละ อันนี้เพิ่งรู้นักศึกษาจัดนาเขาบอกเมื่อกี้ <laughs> ผมถึงว่ามันน้องเขาใส่ชุดฟอร์มทีมกัน อืม คนขายมางามแต่ อันนี้มีชิงโชคนะ ก็คือครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศด้านหน้าก่อนนะครับผมถึงว่าของขายมันก็เยอะปกติ แล้วของขายมันก็น่ากินกว่าปกติ ถ้ารู้อย่างนี้ผมไม่ซื้อปลาเผามานั่งกินท้ายรถแล้วครับ หวังว่าตอนหมอลำเลิก จะคงเหลือผมเข้าใจว่าคนก็น่าจะแย่งกันซื้ออะไรประมาณนี้ ดูของขาย ไข่ปลาหมึกมาดูไป ผมถึงว่ารถทำไมจอดเต็มหมดก็คงรถพวกนักศึกษานี่ด้วยนะครับ ที่มาจัดงาน ดูหน่อยครับ งานค้าส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นของนักศึกษามา เดี๋ยวดูบรรยากาศ ของมหาลัยหอการค้าว่างั้น ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกัน ประมาณ <laughs> ของวันนี้น่ากินครับเยอะเยอะเยอะ
เบิ่งกันบ่เบิ่งกันบ่
อันใดครับ
เบิ่งนี่บ่
เบิ่ง
เบิ่งกันบ่
เบิ่ง
180 บาท
ขายบัตรหรอมั้ง
ถ้ายังไม่ถึงแดงไม่แดง
เงินสดฝั่งนี้ครับสแกนฝั่งโน้นเงินสดฝั่งนี้
พี่อยากได้มีด
ไม่เป็นไร
ใบเดียวครับ
ไม่
เดี๋ยวก็ตรวจอาวุธได้
ไม่ใช่เอานี่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเที่ยวหน้าเขามาเอามีด เดี๋ยวจัดไปเขามาเอามีด
ขอบคุณนะครับ
อันนี้ก็ลงเพจ
ครับ
เดี๋ยวทุ่มหนึ่ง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 ก็เดี๋ยวเปิดงานเพราะว่า
ดีมากเข้าพร้อมกัน
ของเขาทำกิจกรรม ไม่ได้มาแล้ว
กับบรรยากาศหน้างานก่อน ผมไม่แน่ใจว่าเขาปล่อยเข้าอย่างบ่ยังไม่มีคนเดินเข้า <laughs> หรือยังไง หรือเขายังไม่เข้ากันที่ยืนรอนี่คือ
ครั้งแรกเลยมา เสือปูด้วยนะ ก็มี
บอกเลยผมก็ไม่รู้นั่นผมก็ไม่รู้เอง
เดี๋ยวไปเอา
ไม่ผมก็ไม่รู้
ไม่ ฉันเลี้ยงแล้ว
ก็ไม่ได้
เดี๋ยวให้ดู
<laughs> เข้าได้ยังเนี่ย อ๋อ ผมถึงว่ามีคนยืนรอข้างหน้า น้องเขาบอกว่าอีก8 นาทีเข้าได้ <laughs> ทำไมพวกนี้ไม่เข้ารู้แล้ว อีก8 นาทีค่อยเข้าได้เหรอสัน
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งก็บอก
หมอลำเริ่มแสดงทุ่มหนึ่งคือปล่อยเข้าทุ่มหนึ่ง
ก็ลำแสดงสอง
เหรอ
แล้วก็เครื่องหนึ่งแล้ว
ผมถึงว่ารถมันเยอะก็คงรถนักศึกษาด้วยแหละงั้นน่ะ จอดเต็มเลย
มันมาก่อนหมูเนี่ยผมจัดงานมันมาก่อนหมู
ฮะ
ซุ่มจัดงานกับขี่รถเก๋งส่วนตัวมาเด้
ว่า
ได้แล้วนะครับ ใจเดียว
อ๋อเดี๋ยวเขายังไม่เปิดให้เข้าครับมา
ยังครับใกล้แล้วครับเดี๋ยวเขาขอ1 ทุ่มเขาก็ทำกิจกรรม ขอเวลา1 ทุ่ม1 ทุ่ม
หนึ่งทุ่มเอาแป๊บหนึ่งค่อยมา
ขอโทษทีครับพอดีเขาทำกิจกรรม
อ๋อเขารอ ที่เขาปล่อยให้เข้า1 ทุ่มอ่ะเขาบอกว่าให้ อยู่ที่กลุ่มกิจกรรมเพราะร้านค้านี่มากับนักศึกษามากับหมอลำนะครับไม่ได้มาแบบร้านค้าปกติผมรู้แล้ว แต่ถ้าอยู่ถึงหมอลำเลิก เดี๋ยวมันจะออกมาเอา นะก็ตอนนี้คงจะไม่กินอะไรละ อีก1 ทุ่มเขา อีก1 ทุ่มเขาค่อยจะปล่อยเข้าครับเดี๋ยวจะดูนะ คนซื้อตั๋วเตรียมรอหมดเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะไปอยู่ด้านหน้าด้านแตงโม ขึ้นให้ดูบรรยากาศนะครับ คนยืนรอคิวรอเข้าอ่ะ ผมก็ไม่รีบเหมือนกันนะเพราะว่า หน้า ดูบรรยากาศ เขาดึงคนไว้ข้างนอกเพื่อจะให้คนร่วมเล่นกิจกรรมครับมีโต๊ะกิจกรรมแล้วก็มีร้านค้าเยอะ
ยังไงนะ
เขาก็เลยยังไม่ปล่อยเข้า
ไปยัง
ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้คนค่อนข้างมาเร็วบัตร180 บาทนะครับ ของนักศึกษาจับไป
สายรัด
ประถมบันเทิงศิลป์ต่อไปก็เป็นเสียงอีสาน ต่อไปก็ หมอลำใจเกินร้อยก่อนเสียงอีสานมีศิลปินภูไทยครับ ก็เป็นกิจกรรมของนักศึกษานะครับ วันนี้มาสัมภาษณ์คนดู ว่ายังไง เดี๋ยวจะเริ่มปล่อย
รวมถึง เป็นมายาวนานถ้าถาม